สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์หรือว่าชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะคะ ก็ ต้องขออภัยด้วยสำหรับหลายๆท่านที่เข้ามาแอดไลน์แล้วก็ มีการนัดคิวแล้วบางทีคิวไม่ตรงนะคะ เนื่องจากตอนนี้คือมีคิวเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยต้องตามตามวันที่สามารถจะให้ทำได้จริงๆนะคะ ก็ขออภัยในความล่าช้าในการทำคลิปด้วยนะคะ เรามาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ไพ่ตัวตนของคุณ คุณได้ไพ่แฮงแมนนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะฟูลนะคะ ซึ่งมันหมายถึงในเรื่องของความอดทนนะคะ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้น คุณรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรแหละ แต่ว่าตรงนี้คุณเลือกที่จะ ใช้ความอดทน ใช้ความอดกลั้นนะคะ เผชิญกับปัญหา เผชิญกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยสติ ด้วยความ เรียกว่าด้วยความอดทนน่ะ แล้วคุณก็ยอมเจ็บปวดกับมันนะคะ มองว่าคุณ คุณพร้อมจะเผชิญกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วนะ คือถ้าหลังจากเนี้ยคนที่ สมมติคนที่มีคดีความหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณพร้อมที่จะไปสู้คดีหรือว่าคนที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ คุณพร้อมที่จะเข้าไปเผชิญกับปัญหา หรือบางคนมีในเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณพร้อมจะเผชิญกับคนรักเก่าๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณพร้อมที่จะสู้อ่ะ อืม เดือนนี้มองว่าคุณพร้อมที่จะสู้กับปัญหาต่างๆแล้วแหละ อืมนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของอ่าคนที่ทำงานอยู่นะคะ เรามาเปิดไพ่เพิ่มในเรื่องของการทำงาน คนที่ทำงานมองว่าเดือนนี้จะมีข่าวดีเข้ามานะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ไพ่คุณได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ซึ่งแปลความหมายในเรื่องของสิ่งที่ดีๆนะคะ เป็นเป็นเรื่องของข่าวดีที่มันจะเข้ามาแหละ เอ่อ แล้วคุณเองก็ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นกับเรื่องของการงานเนาะ เอ่อหลังจากนี้มองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ขึ้นเงินเดือนนะคะ ได้มีโอกาสเข้าหาผู้ใหญ่ เข้าหาหัวหน้า ได้ทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้ามากยิ่งขึ้น ได้เรียนรู้งาน ได้ในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้บรรจุงาน ถ้าคนเพิ่งทำงานก็มีโอกาสได้บรรจุงาน คนที่ไม่มีงานก็มีโอกาสที่จะได้งานในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มองไปถึงอนาคตว่าในเรื่องของงานที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณมีความตั้งใจมากเพียงพอเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเจ้านายจะเล็งเห็นถึงศักยภาพในตัวคุณนะคะ มองว่าคุณมีศักยภาพนะ แล้วก็คุณมีความเก่งพอตัวเลยแหละ ตรงนี้เจ้านายจะให้ความเอ็นดูคุณ แล้วก็ให้การพิจารณาคุณในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนะคะ ขอเพียงแต่ว่าในช่วงที่อยู่ในช่วงนี้แนะนำว่าให้คุณมีความอดทนอดกลั้น ตั้งใจทำงานใช้ ความรู้ความสามารถของคุณทำให้เต็มที่นะคะ เหมือนเป็นช่วงของการพิจารณางานของคุณนั่นแหละนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ชาวราศีกันย์ทุกๆท่าน ต่อไปเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของคนที่ทำธุรกิจ ธุรกิจมองว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้ติดต่อกับชาว อ่า ต่างชาติต่างภาษา หรือว่ามีเกณฑ์เดินทางไปติดต่อในเรื่องของธุรกิจเนาะ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะในเรื่องของธุรกิจ คนที่ทำธุรกิจด้านเจวเวลรี่ ตกแต่งภายใน ตกแต่ง อ่า ของสวยๆงามๆนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของร่างทรง หรือเป็นในเรื่องของ อ่า สิ่งลี้ลับหรืออะไรก็แล้วแต่อะ อืม มองว่าตรงเนี้ยคุณสามารถที่จะดำเนินธุรกิจไปได้ด้วยดีนะคะ บางคนเป็นเรื่องของการแสดงก็เช่นกัน การแสดงก็ถือว่า คุณจะบรรลุเป้าหมายได้ดีอะ เออ ในเรื่องของธุรกิจนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จดี เพราะธุรกิจในเรื่องของการแสดงก็ถือว่าเป็น อ่า เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่แบบเป็นอาชีพอิสระเนาะ ตรงนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จดี ในช่วงนี้จะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผล ผลผลิตที่คุณตั้งใจทำมาในเรื่องของธุรกิจ มีเกณฑ์การเดินทางหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ แล้วก็มองว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้น มันทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น หรือบางคนมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจ คุณจะอ่ามีการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจจะทำให้คุณมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น มีเวลาที่จะได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวด้วย แล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยนะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะทำธุรกิจอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ เป็นไปได้เช่นกัน ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่มาดูเรื่องการเงินโดยเฉพาะนะคะ เรื่องการเงินมองว่า อืม มันจะมีเงินเข้ามานะ แต่คุณจะต้องแบบ เรียกว่าเอาเงินก้อนนี้มาหมุน หมุนจ่ายในครอบครัว มีการต้องนำเงินไปช่วยเหลือญาติผู้ใหญ่ หรือว่ามีเงินที่แบบจะต้องไปช่วยเหลือคนที่ อ่า คุณรักอะไรประมาณนี้ หรือการต้องใช้เงินตรงนี้มีคน อ่า มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องแบ่งเงินเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็เอาไว้ใช้จ่าย อีกส่วนหนึ่งจะต้องเอาไว้ลงทุนอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ อ่า เกิดราศีกันนะ มองว่าในเดือนนี้จะมีการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ มีการชวนร่วมร่วมหุ้นร่วมลงทุน ก็แนะนำว่าในเดือนนี้อย่าเพิ่งลงทุนอะไรนะคะ ให้นิ่งๆไปก่อน อยู่ในสภาพนิ่งไปก่อน ให้มีการ อ่า วางแผนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดือนหน้าค่อยว่ากันเนาะ ค่อยดู อ่า ดูดวงกันอีกทีนึงว่าเดือนหน้าคุณจะสามารถที่จะทำธุรกิจได้หรือยัง แต่เดือนนี้ถ้าเกิดมีคนมาชวนร่วมหุ้นร่วมลงทุนก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งทำนะคะ เป็นเดือนที่คุณควรจะใช้เงินอย่างประหยัดไปก่อนนะคะ เงินที่มันมีเข้ามาช่วงนี้ก็ให้พยายามแบ่งเอาไว้ส่วนหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาไปใช้อะไรสุรุ่ยสุร่ายนะคะ เป็นประมาณนั้น เรื่องการเงินถือว่าไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่แค่ว่าถ้าทำ ถ้าจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ให้อย่าเพิ่งชะลอไว้ก่อนเท่านั้นเองนะคะ ถ้ามีการที่จะต้องนำเงินไปช่วยเหลือคนก็แบ่งช่วยเหลือได้เท่าที่เราไม่ลำบากนะนะคะ ชาวราศีกัน ต่อไปเป็นเรื่องของคนโสดนะคะ คนโสด อืม มองว่าคนโสดเนี่ย มีโอกาสดีๆ หรือคุณได้เจอใครสักคนน่ะ ที่ ที่คุณรู้สึกโอเคกับเขาอะ แต่เขาอาจจะไม่สนใจคุณ หรือตัวคุณเองอาจจะ อ่า เจ็บปวดกับสิ่งเก่าๆ ที่มันเกิดขึ้น คุณรู้สึกมีแผลอยู่ในใจ แล้วรู้สึกว่าเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณ คุณแบบเคยคบหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คุณรู้สึกว่าคุณถูกชะตากับเขา แต่ด้วยแบบ บางทีสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะทำให้คุณและเขาอะ เกิดปัญหากันขึ้น ทำให้มันไม่สามารถจะกลับมาจูนกันได้นะคะ สำหรับคนที่โสดนะ หรือบางทีอาจจะมีโอกาสที่คุณและเขาจะได้กลับมาคบกัน อืม ถ้าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะ ตรงนี้มีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีโอกาสที่จะราบรื่นผ่านไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ได้คบกันนะคะ มีสองกรณีเนื่องจากว่าไพ่เนี่ยบอกออกมาเป็นสองอย่าง ถ้าคุณเคยปฏิบัติดีต่อกัน สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากนี้คือคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มีการที่จะทะเลาะกันหรือว่ามีเรื่องที่แบบว่ามันเป็นเรื่องรุนแรงอะ เออ มันก็โอกาสจะกลับ จะกลับมาจูนกันอะ มันก็โอกาสที่จะเป็นไปได้ยากนะคะ สำหรับคนโสด ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีคู่แล้ว คนที่มีคู่แล้วช่วงนี้ งานหนักเนาะ อืม เหมือนคุณยุ่งกับงานมากเกินไป มีงานเข้ามาเยอะ ทำให้คุณและคนรักอะ เหมือนไม่ค่อยมีความหวานให้กันนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างบางทีอาจจะมีความลับ อาจจะมีในเรื่องของการเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ อาจจะนำพาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้ง การมีปัญหากัน หรือว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าจะให้แก้เคล็ดก็ให้ อ่า อยู่คนละมุมกันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ อ่า พอพ้นจากเดือนนี้ไปก็ค่อยกลับมาคุยกัน มันจะได้ไม่เกิดปัญหาใหญ่ขึ้นเนาะ มองว่าช่วงนี้มองว่าคุณและเขาเนี่ยยุ่งกับเรื่องของงานมากเกินไป ทำให้ไม่มีเวลาให้กัน หรือเขาอาจจะไปเริ่มต้นงานใหม่ หรือตัวคุณเองอาจจะเริ่มต้นงานใหม่ ทำให้คุณไม่มีเวลาให้คนรัก ไม่มีเวลาที่จะใส่ใจเนาะ งานก็หนัก งานก็เหนื่อย จะเอาเวลาที่ไหนมาสนใจคนรัก อ่า เป็นประมาณนั้น แต่ว่าความเข้าใจคือถ้าเป็น อ่า อีกฝ่ายหนึ่งคิดว่าเขาน่าจะมีความ เนื้อน้อ อ่า น้อยเนื้อต่ำใจนะคะ แล้วก็มีความเรียกว่าไม่เข้าใจอ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าไม่สนใจกันขนาดนี้ก็เลิกกันไปเหอะ อะไรประมาณนี้ เขาอยากจะออกจากตรงนี้ไป อะไรประมาณเนี้ย ปล่อยเขาไปเถอะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สนใจนะคะ ก็ให้คุณอ่ะ ถ้าบางคนอยากแก้เคล็ดนะ แนะนำว่าช่วงนี้ให้ต่างคนต่างอยู่คนละมุมไปก่อน แล้วก็คุยกันให้รู้เรื่องนะคะ แล้วค่อยกลับมาสานความสัมพันธ์ต่อ เดือนหน้าคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันดีขึ้นนะคะ ให้แก้เคล็ดเอาเนาะ ถ้าเกิดว่ากลัวความรักนี้หลุดลอยไปนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่เรียนอยู่ คนที่เรียนอยู่ช่วงนี้ดูว่าคุณจะเป็นไปได้เรื่อยๆนะ แต่ว่า มีในเรื่องของความกลัวอะไรหรือเปล่าคะ คุณกลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวในเรื่องของการที่ต้องไปสอบ หรือว่าการไปทำอะไรสักอย่าง คุณรู้สึกว่าคุณมืดแปดด้าน คุณไม่รู้จะ อ่า ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนดี หรือว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปปรึกษาใครดีนะคะ ช่วงนี้มองว่าตัวคุณเองมีความกลัวนะ ให้คุณแบบ เรียกว่าพยายามฮึดสู้อะ เออ มองว่าตัวคุณเองกลัว กลัวจนทำให้ตัวเองเนี่ยไม่มีความสุขในการที่จะไปสอบ หรือว่าในการอ่านหนังสือคุณก็ไม่มีสมาธิ คุณมีความวิตกจริต กลัวหรือว่าไม่สบายใจกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็คนที่เรียนอยู่แนะนำว่าช่วงเนี้ยให้พยายามผ่อนคลายความเครียดที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจคุณ คุณรู้ว่าคุณทำได้นะคะ ให้คุณตั้งมั่นว่าคุณทำได้ คุณทำได้ แล้วคุณก็จะทำได้ คุณจะทำได้อย่างที่คุณตั้งใจแหละ เออ มันมีความสำเร็จรออยู่ แต่ว่าอย่ากลัวไปก่อนนะคะ มองว่าช่วงนี้คุณกลัวมากเลยเนาะ อืม คนที่ คนที่เรียนอยู่นะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีการต้องไป อ่า เรียนเพิ่มเติม อย่างบางคนทำงานแล้วต้องไปเรียนเพิ่มเติมอะ กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะทำได้ไม่ดี เจ้านายจะไม่พิจารณาหรืออะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณน่ะตั้งใจนะคะ แล้วก็คุณน่าจะผ่านไปได้นะคะ สำหรับการเรียนการศึกษาทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเรียนกับ อ่า เรียนเรื่อง การประกอบธุรกิจใหม่ เรียนเรื่องการ พัฒนาเรื่องการทำงาน หรืออะไรก็แล้วแต่คุณทำได้แน่นอนค่ะ ชาวราศีกันย์ ก็สู้ๆนะคะ ขอให้ คุณรู้ไว้ว่าตรงนี้มีกำลังใจให้คุณอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นกับปัญหาอุปสรรคทั้งหลายไปได้ด้วยดี ห่วงแค่เรื่องการเงินนิดนึงเนาะ เรื่องการเงินก็ยังไงก็อยากให้พยายาม จัดสรรปันส่วนให้ดีนะคะ สู้ๆนะคะ ชาวราศีกันย์ กลับมาพบ กลับมาพบกันในเดือนหน้านะคะ เดือนของเดือนเมษายนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม รับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ